มาเขาจะดุดันหรือเปล่า
สนับหนุนค่ายางับอย่าลืมพักผ่อนเก็บแรงไว้เมนอีเวนต์
ครับผม ขอบคุณคุณ พานุ รุตด้วยครับ50 ดาวคุณแชมป์100 ดาว ด้านฝั่งนี้ถอยร่นไปครับผมจะตายฮะ ยังดีครับซักซ่าซักษาชิวแคลสได้อีกรอบครับวนไปแต่เจอ skill ปาดครับผมด้วยด้านโดของฝั่งนี่ฮะ เวียงขวานไปผมบาเลนไซฟ้าผมตีดูเลือดสู้ดูสู้ ดูสู้เกือบแล้วครับผมแต่พิษมันเด้งมาฮะทำให้ลีโอครับ solo kill ไปได้อีกหนึ่งทีฮะ ฝั่งนี้ก็รีบุ๊กปาดผมแล้วก็สเปียวมายัดลงไว้ก่อนฮะ อันหนักจัดเต็มนี่เซฟครับเซฟปั๊มสู้ฮะ ด้านของเซฟตายผมฮะ MNC ครับเก็บไปอีกหนึ่ง แต่มันจะไม่ได้ออนไลน์เหมือนขนาดนั้นผมวิ่งเข้ามาเตะเข้ากลางโดนครับแล้วพิษสแต็กครับ ท็อปสันนี่โดนรัวๆแน่นอนครับ บาลเดนไซฟาดไปพิษเด้งย้ำต่อฮะหารเงินไปครับผมเจ้าลีโอกับเรนมูสเนี่ยสกอร์เป็น5-1ครับผมส่วนเดน MJC ก็ฆ่าตัวตายกับบ้านด่วนฮะ ล่างนี้ก็ไล่มาต่อครับคิลลี่สปีก็จัดการเซฟฮะ MNC ผมมาเดือดดานสเปียวมาเกี่ยวลงย้อนต่อเซด้านไปโกครับ ไพมอสปีเหยียบลงเต็มข้อแล้วก็หาเหลี่ยมในการตีจิงกูครับเพื่อบาลเดไซเก็บหมดฮะ นรกแตก นรกแตกหรือเปล่า ติดไปเลยแล้วกันระบบยังไงก็ต้องล่าฮะ MNC ถอยไปนู่นแล้ว ส่วนเดนมูชก็ถอยไปครับเอิร์ธสปิริต สมเข้าไปครับแล้วชิวแคสถึงด้วยครับตีเตะหน้าทิ้งไปฮะ แมงโก้มีครับผมแต่คูดาวนานๆครับผมซักซ่าครับ พอครับผมสแต็กไปฮะ ตีครับผมไม่ติดนิดอาร์บีครับไม่ได้อัพพาสซีฟครับผมจะตีไก่ก็ไก่ไม่ตายฮะ เลือกยากเหมือนกันผมสกอร์เป็น7-2ครับ โอ้ยครับผมสโมกมาครับฝั่งนี้ครับคิดไปแล้วก็อีกมาชนทันหรือเปล่าชนทันครับผมสบายๆครับซูเมลโดนจะหนักจะเต็มเรียบร้อยฮะ <laughs> เตะครับผมสโลไปครับ แล้วก็ปั๊มพยายามจะหนีโลริกิ้งย้ำต่อฮะหนีไม่พ้นครับโนเทลตาย คุณเอกพงศ์ครับ29 ดาวคุณนิสก็บอก support เดือนที่4ครับคุณเรียว50 ดาวขอบคุณครับ ไปครับผมเข้ากลางตรงนั้นเฮ้ยดึงระยะอารีนาบัตสเปียร์ไม่โดนครับ MJC แต่ก็อยู่ในระยะที่ไวเปอร์ยัดพิษใหญ่ไปได้ผมไวเปอร์สายตายไปครับเซฟ ไล่ยิงย้ำต่อที่ซักซ่าซักซ่าโดนไซเลนครับผมชิวแคลลงด้านล่างได้หรือเปล่ายังได้ผมแต่พิษยิงได้ต่อเนื่องผมแล้วก็ละลายครับซักซ่า ไม่รอดโดน MJC ผมสเปียร์ไปครับ วาร์ปลงล่างไปผมแล้วก็ดูเอลมาต่อวูคองนะฮะ ใส่หนักจะเต็มยืนในวูคองไอ้ผมเตะออกจากวูคองกับมูครับสวนด้วยทางด้านของแมกนีไทผมแล้วก็สเปียลมาไปแต่ลีเลือดสู้ครับโนเทล เป็นเพรสเซนแท็กฮะ12-3 ลิงวิ่งมาผมชนก็ไปใส่ด้าน MJC สเปียลมาครับผมเกี่ยวโดนท็อปสันครับแต่ชนแบบอลิมิตอย่างเงี้ยเข้าขอบพอดีด้วยฮะปาดซ้ายปาดขวาไปเรียบร้อยซักซ่า ให้ซักซ่าเป็นตัวเปิดครับปั๊มเอ็มพาวเวอร์ให้กันแล้วกัน โอ้โผล่ด้วยฮะ Shockwave ครับสกีเวอร์กระชากไปไม่ต้อง RP นะ ดูเอลเปิดมาจากวันนี้ครับเรียบร้อยฮะไม่รอด ฝั่งด้านนี้ครับโรเร่งครับเปิดยามาต่อหนึ่งทีครับผมวิ่งเข้าใส่เลยหรือเปล่าไง สมัครถอยออกไปก่อนครับซักซ่าบอลไซฟ้าลงเคลียร์ฮะ สกอร์เป็น 13-5 ก็ตอนนี้ เจอช้างบิงเจอช้างโฉมฮะ
Radiant's middle tower fall.
โรริงมาผมเจอเซฟหรือเปล่าผ่านไปแบบออฟเซอร์วอร์ดเห็นนะ เปิดมาอยู่นี้โซลเคสผมลดก่อนครับตีละลายแล้วเปล่าโรลิงหนีไปก่อนครับมูส จะกิ้งได้อีกรอบฮะก้อนหินเยอะครับผม โอ้เซฟดักครับผมจังหวะนี้ฮะแล้วทอมสันโดดดักด้วยครับผมจะกิ้งหนีไม่ได้ครับตายครับอู้
Dire don't look
โซล่าเคสอีกแล้วผม
Top tower.
สเปลาล็อกไว้ต้องตัดต้นไม้ทิ้งครับโรลิงฮันเดอร์ชนมา ดูเอลใส่เลยครับผมไม่สนใจครับโดนดิสเบิลตีย้ำต่อฮะ หายไปครึ่งหลอดผมโดนแม็กนีไทสวนไปดูเอล โววอลลอนได้อย่างไรฮะ สนใจพี่บ้างครับผมแต่ว่า tower save ได้เลยฮะนี่คือ
Radiant's top tower has
trade กันอย่างนี้เลยครับ
And here's a fortification for Radiant.
ตรงกลางนี้ครับยังไง ต่อเจอพิษเข้าไปฮะ RP จะรวบจะโดดครับต้องยั้งไว้ก่อนครับซูเมลเมื่อกี้จะพิง RP ผมแต่ติดพิษของนั่นไวเปอร์ฮะ ถอยมาผม ติดพิษครับติดพิษครับเมื่อกี้เกือบ RP พื้นแล้วฮะ ทางด้านตัวของ ฝั่งซูเมล
Dire's middle tower is under attack.
สโมคครับเดินใส่นะครับสโมคหลุดครับ แต่เป็นเอา support มาซื้ออีกแล้วฮะ
Radiant's getting friendly with Dire.
ซึ่ง OG ก็ไม่อยากจ่ายอะไรเยอะครับใส่หนักแต่วันนี้ครับดูเอลมาเอา high ground ไม่มีคนทำ damage ครับไปน็อกขึ้น high ground อารีนาบัตเปิดได้สวยครับ BKB เปิดครับซูเมลสกีเวอร์กระชากบอกกระแทกหน้าใส่ MJC ไปไพ่รอหยุดไว้ครับ หยุดทางด้านแม็กนาร์ดไว้ก่อนครับแม็กนาร์ดทำอะไรต่อไม่ได้แล้วโดเทลครับผมพยายามจะหนีออกจากด้าน MNC หรือเปล่าครับฝั่งนี้ RP ผมตีหน้าใส่ด้านมูสมูตายไปครับ double kill ด้านซูเมล MNC ครับจะวิ่งครับผมแฟลงครับจ่ายไพ่มารอไปแล้วเหมือนกัน ด้านนี้ซักซ่าผมก็มาหลอกล่อซื้อชิวแคลสเป็นทีแล้วสวอตมาเข้าครับ ล้อหลอกกับผมสเปาดึงจับล็อกไว้พยายามไขต่อเนี่ยครับเวียงขวานเปิดไปกับผมนั่นแฟลงโดนตีตัวเบี้ยวเลยครับผมนั่นแรงจัดครับซูเมลแล้วก็โทวลอดโดนสกีเวอร์กระชากผ่านไปฮะเรียบร้อย เจ้าต่อหรือเปล่าครับผมมีทางด้านตัวของแบทเทิลทรานครับ Shockwave ไปครับผมไม่อยากใกล้ไม่อยากจะใกล้ไม่อยากจะใกล้ BKB แล้ววิ่งหนีครับทอมสัน ยังไงดีทอมสันลากทอมสันบอกว่าช่วยด้วยแปลงร่างหลบครับผมทอมสันดึงลึกจัดแล้วผมตีตายไปครับ MNC เรียบร้อยฮะ ดึงลึกครับผมแล้วก็แปลงร่างหลบในฟอร์ครับมิเชฟทำให้แบทเทิลทรานเปลี่ยนเป้าหมายฮะโดนกระชากแล้วเนี่ย อุ้ยโดนครับฮอนกลับมาผมเรียบร้อยฮะ เจองัดถังงัดครับผม ยืนตีครับสบายไวเปอร์ไม่อยู่ครับไม่มีคนปาพิษ วาร์ปอินลงมาจังหวะนี้ครับผมสปราวดึงจับล็อกไว้อาร์พีจับรวบใส่ด้านบูสคนเดียวเลยครับผมแล้วไม่ได้ร้านเปิดมาย้ำต่อตีใส่ด้านทอมสันตายครับเอ้าเคาน์เตอร์แทงมาดอกนี้ควักขึ้นลงฝั่งสเปลไม่เรียบร้อยเหมือนกันครับอยู่ดีๆไป RP ผมน่าจะโดนขัดครับจังหวะนี้ไป RP ใส่เอิร์ธสปิดคนเดียวแล้ววิ่งหนีครับผมเซฟครับวิ่งขวานเปิดเข้าไปจังหวะนี้ครับเซฟจะกลับได้เปล่าเซฟกลับไม่ได้โดนไซโคนไว้ฮะ แล้วก็สเปียวมาอัดต้นไม้แบบเต็มๆโทวลเก็บงานไป double kill นั่น MNC มังกี้คิงนี่อยากจะไป เจอหน้าเธอซะหน่อย BKB เปิดมาแล้วก็ไผ่บรอหยุดไว้ครับผมฝั่งนี้ก็โดน stun หรือเปล่าครับ MNC ไม่มีคนช่วยทอมสันยืนครับผมและอารีนาบัตรขั้นกันไว้ RP จับรวบมาสองครับผมสู้เมลตีกวาดไปย้ำต่อใส่หน้าตัวของฝั่งบีนบาร์เตอร์ตายไปแต่แบทเทิลทานเปิดมาทันครับ MNC เบิร์ดดาเมจไม่ลงฮอทอนสะดุดก่อนแล้วก็สกีว่ากระชากออกไปครับติดอยู่ที่กลางโดทางด้านโดเทลปั๊มไม่ทันผมตายไปก่อนครับทอมสันแล้วก็เทซูเมลฮะแล้วตอนนี้ครับลุยกันต่อที่ LC โรลลิ่งไปใส่โนเทลโนเทลไม่รอดผมคิวริสปี MNC สปราวดึงจับล็อกไว้ด้านบนผมจะหนีไม่พ้นเจอไวเปอร์พิษดืดไปสเปียร์มาย้ำลงต่อเซฟตาย damage ไม่พอผมที่จะปิดโทวอลลอดครับเมื่อกี้ RP แบบนิ่มๆ สวยๆครับผมแต่ติด stun กันสนั่นหวั่นไหวโรลลิ่งมาร์กิ้งสุริยะผมมูครับเตะเข้าปาดแน่นๆผมและสเปียร์มาปิดไม่ได้ครับ MJ ทีม คือซูเมลของโดนพอสไม่นานมากสตานิกครับตอนนี้ จริงๆต้องไปทางแอสเซลคิล่าหรือพี่ใหญ่แล้วสเปียร์มาบอกพี่ก็เซนเตอร์เซฟย้ำต่อฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ไม่ได้ผมเจอไซโคนก็ตัดไว้ปั๊บให้ทางด้านนี้ครับ RP ครับผมยั้งไว้ก่อนฮะแล้วไฟเปอร์รอเปิดไปพิษใหญ่ยัดลงไปต่อครับอัดหนักจัดเต็มหมดสไลด์ช่วยด้านของฝั่งสเปลสกีเวอร์ถอยไปแล้วตอนนี้ก็โรลลิ่งทันเดอร์ชนด้าน MNC ไปเรื่อยๆฮะ พยายามเลี้ยงครับเวลาครับใส่ด้านโทวอลลอดครับสวัสดิ์เพิ่มลงย้ำต่อปล่อยให้เอจิตหมดก่อนฮะ สกีเวอร์กระชากถอยออกไปครับผมด้านนี้ทอมสันถอยเหมือนกัน ถอยยาวๆ แปลงร่างลงครับผมแต่เขารู้ฮะเห็นนะ เห็นนะตัวเองเห็นนะตัวเองเอ้า ยังไงดีครับ ยังไงดีตีก็ไปตีก็ไปเอาแบทเทิลทรานผมโอ้โหทอมสันจะแปลงร่างหลบทำยังไงครับนี่ ยังมาถึงก็นูริฟายแปะนะแล้วก็ตี โอ้ หลวงมาจังหวะนี้ครับ RP รวบ2ครับอารีนาบัตรแบบของเขาเจอครับฟูคอประมาณปล่อยไปครับแล้วละลายครับ MJC แต่ยังรอดไม่ได้ฝั่งนี้ดูเอลครับผมระยะไกลครับดูเอล8 เมตรโรลลิ่งเรือชนทำ damage ช่วยกันได้หรือเปล่าเอบอลเดไซฟ้าลงแฟรงค์ตายหมดสุดเมลกับจัดการได้บูชครับไปเหมือนกันครับเจอช้างโฉบช้างตีแรงจัดครับผมจังหวะนี้สเปียวมาใส่ด้านของฝั่งเซฟยังไงต่อโดนตีคอผมแต่ว่า MNC ผมควักเรื่องของเซฟไปได้ผมซื้อเกิดมาแล้วเซฟทอมสันถอยออกจากด้านเนเธอร์ท็อกซี่ผมตีได้บาแรกย้ำต่อฝั่งเซฟผมว่ามิลมาตีบาแรกช่วยไปครับผมแล้วบาแรกแตกไปอีกหนึ่งทางเหลือแค่เพียงตอนนี้ผมตรงกลางครับผมบาแรกไซฟาดลงไปใส่ MNC เอาฮะเข้าไปผมเควียงขวาสตันใหญ่เปิดมาย้ำต่อครับเจอฮอตทอนแล้วก็สกีเวอร์หรือเปล่าครับดูริฟายดึงไว้สกีเวอร์กระชากไปผมครับอัดเข้าลึกที่สุดครับผมเปิดมาแมนเดอร์รัสตีใส่ซูเมลผมเปิดบีคบีครับแล้วยืนสู้ดูดเลือดสู้ดูดครับผมโดนซอยยับยับไปสกีเวอร์กระชากออกดีผมหลอกล่อสไลด์ช่วยด้วยเซฟแต่เซฟจะได้แบ็คหรือเปล่าวินวอล์กเราอยู่ปักทนเซนที่ลงทันหรือไม่บีเคบีปั๊มไพ่ต่อดูเอลดึงไว้แล้วช่วยกันตีซอยยับยับผมซอยยิงๆซอยยิงตีหน้าสั่นไป MNC โดนขึงสามทางสู้ไหวหรือเปล่าฮอนทอนผมสตันหยุดยับไว้ก่อนได้หรือไม่ได้หรือไม่ปั๊บปั๊บแล้วโทนซูเบลตีหน้าสั่นไปผมทางด้านของ MNC ตายมันต้องซื้อเกิดมาครับพร้อมกับไวเปอร์ฮะส่วนเซฟจัดการ MJC มาไปแล้วครับ MJMN ครับไปหมดครับตอนนี้เหลือลีโอสไตล์ ตีเอ็นกายแล้วผมทอมสันครับผมช่วยสกิลต่อสกิลกันดีจัดครับบัฟของด้านโนเทลที่จ่ายมาแบบไม่หยุดครับ ล่างนี้ดันไปสามทางโรดี้เริ่มมาผมสะดุดไปต่อเลยหรือเปล่าแมนเทนทรานจ่ายไปแล้วผมควักไปครับล่อซื้อหรือเปล่าสกีว่ากระชากฝั่งนี้โดนสตาร์ทใหญ่ครับฟุตบอลเปิดแล้วดูไฟไว้วูของคมานมาแบบเต็มแบบครับผมแฟลนตายไปแล้วก็จบเกมลงจนได้ครับผมเกมแรก OG ชนะไปฮะ ตีไม่โดนมังกี้คิงครับผม บัตเตอร์ฟลายทามมิ่งฮะจะ
คืนนี้ยาวไป
ชนะมา 28 แมตช์เอ้ยไม่แพ้ใคร 28 แมตช์แล้ว นับจากตั้งแต่ TI 8 นะ จะมีแมตช์เสมอ 4 แมตช์เท่านั้น นอกนั้นชนะหมดเลย 21 สิใช่ไหม แสดงว่าเกมนี้ เป็น
Long as we stay positive.
22 เกมก่อนหน้าเป็น 23 ชนะ อย่างท็อปสันนี่จ่ายเยอะครับ อาศัย แต่ก็เป็น VIP ไปแล้ว สเปียร์ first blood ไปครับผมโดนเข้าไปแล้ว 0-1 ครับตอนนี้ TP ครับได้ first blood ไปก่อนนะ เข้ามาเจอสเปียร์เลยนะ ให้ตายเถอะซักซ่าด้านบนนี้คุกกี้เปิดมาโทเทมปั๊มกันต่อแล้วเฟเชอร์ไปครับผมฮิวมาแบบเต็มข้อเลยครับผม MJ ฮะ MJMN ครับงงไปหมดแล้วตอนนี้ ก็เป็นทางด้านของโซลิปนะฮะแรงจริงๆยิงไว้แต่เศษๆครับเศษตัว
Nothing good happening to Radiant's middle.
ใหญ่ๆที่เอายากๆนะ ปั๊มย้ำต่อลีน่าบาดสวนมาอีกทีครับผมก็ได้มุมปาดไป2ละลายคู่เลยครับซักซ่าแล้วก็เซฟฮะ
Radiant's
แตกคู่ครับผม 0-4 ครับ โรยเดอะสวอมครับสเปลไปครับเวฟฟอร์มยัดลงต่อเซบูชครับสแกตเตอร์เปิดมาแต่ด้านเดลเทลก็ตายผมเทรดกันไปฮะ ระหว่างวีเวอร์แล้วก็เนเจอร์โปรเฟส ทางด้านอากาดิมก็อาจจะเป็นสายช็อตกันก็ได้ใครจะรู้ อารีนาไปแล้วสเปียร์โปรเดอะสวอมก็ลดเกราะฮะ ฝั่งนี้ปั๊มสู้ครับผม ตีครับเกียร์นั่นเดอะสวอมออกไปก่อนคุกกี้ครับหยุดไว้ได้แล้วเซนที่ดักครับสแกตเตอร์แล้วเวฟฟอร์มมาหนึ่งทีครับซูเมลครับผมเจอครับสเปียร์ยกต่อรีสแตทได้ครับซูเมล เดินเข้าใส่แบบสบายๆผมแล้วก็ปั๊มครับทางด้านอาเคนริง สเปียวมาเกี่ยวผมแล้วก็คุกกี้อยู่ไว้ก่อนสโตนเกตเปิดไว้ฮะเดอะสวอยว่าผมก่อลงไปที่ซักซ่าซักซ่าตายครับ ท็อปสันจี้เข้ามาผมจะราเวทหรือเปล่าครับเพื่อนไม่อยู่ครับผมเซฟกับเอ็กโคพร้อมแล้วราเวทครับผมหายไปแล้วทางฝั่ง MJC โหดเกินนะ ใส่ support เลยครับผมแต่ว่าจะตามต่อหรือเปล่าที่นั่น MNC ครับกาชลง ไว้
If you're looking for Radiant's bottom tower,
เวฟฟอร์มทะลุทางด้านอารีนาเอาบัตรไปมานาหมดครับจังหวะนี้สเปียวมาครับผมก๊อปปี้ครับผมซูเมลก๊อปปี้แมนก๊อปปี้ลีโอสไตล์มานั่นเอง เดือดจัด
Is Dire going to let that
แล้วกลับมาตีหน้าของ tower ครับ mid lane ต่อฮะ โอ้โห ลุยแล้วครับผมว่าไล่ช็อต นี้ damage พอฮะ
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
คุกกี้คลีปไปครับผมแล้วก็มอทำให้คิดเสร็จครับผมจาก
Dire's middle
solo kill ใส่ด้านแฟรงค์แฟรงค์พยายามเดินเข้าใส่
Dire's middle tower has fallen.
แล้ว Scatter Blast ผมอัดหน้า solo kill ผมซักซ่าครับเอาจัดฮะ จะบวกกันต่อหรือเปล่าครับเนี่ย บิงไปโทเทมครับผมแล้วก็ฟิชเชอร์ครับตาม step แต่ง้างช้าไปหน่อยฮะ พยายามจะดึงระยะผมมาได้ผิดไซด์ไปอารีนาเอาบัตรอีกแล้วครับบอลทำให้พิเศษครับหยอดตรงเต็มใส่ด้านแฟรงค์แฟรงค์จะหนีพ้นหรือเปล่าซักซ่าหยอดแบบดืดๆจัดๆครับเรียบร้อยผมจัดการแฟรงค์ไปได้ฮะวิ่งก็ใส่ด้านเซฟย้ำต่อครับเซฟเรียบร้อยครับตายเหมือนกันส่วนนั้นซักซ่าคุกกี้ไปทำแลบย้อนหนีครับบูสจังหวะนี้สเมลครับยิงกดเข้าใส่ด้าน MJC เวฟฟอร์มลงที่ MJC สเปียวมาก๊อปปี้ไปครับผมโดนสเปียร์สวนมาแต่ scatter ของนั่นซักซ่า double kill เก็บไปได้ฮะ วิ่งจี้ไปที่ MN ฮะ ฝั่งนี้ก็เอา tower ต่อครับไม่สนใจริวเชเดอร์รถเกาะใส่ tower โอ้ เซฟครับผมเข้าไป Echo Slam หรือเปล่า solo kill ไม่ได้ solo kill ครับแพ็คคู่ฮะไม่ต้องจ่ายราเวทครับ MNC เผลอไปหน่อยครับด้านบนนี้ก็ตี tower ฮะ มีหน้าท็อปสันไล่จี้โอ้บูสครับผม ดีนาย
Dire's top tower has been denied.
tower ทิ้งได้ฮะ แบ่งเงินกันเต็มที่ครับผม เงินของ OG ไหลมา 5K ครับตอนนี้ สวอตเซนจีครับผม recheck กันไปมูส เปิดมาครับ ฟิชเชอร์ขั้นช่วยไปก่อนหรือเปล่าฮะ ท็อปสันครับท็อปสันบอกว่าโอ้ย spear ไม่โดนจังหวะสำคัญ ท็อปสันแบบลากหมดฮะลากไป5คนครับ ลากหมดครับท็อปสัน ลาเวทแล้วครับโอ้โหลากไป5ฮะแล้วจะจ่ายลาเวททำไมครับเนี่ยไม่เข้าใจฮะ bounty rune ทิ้งไว้แล้ว อันนี้คืออะไรกันเนี่ยติดปั่นหรือเปล่า
I'm not sure if
Dire's top tower has seen Radiant.
เก็บเลยนะครับสเมล
but I take it.
จอ item ชิ้นแรกชิ้นใหญ่ๆครับเป็นด้านตัวของอีทิเวทครับ shotgun นะ ผีไม่ไหลครับผมติด backdoor position ครับ smoke อ้อมแล้วจะเปิด Arena บัตรครอบหรือเปล่าแล้ว Tombstone ไปฮะ ยิง Tombstone ไว้ก่อนครับผมจังหวะนี้แล้วเปิดขึ้นไม่เฟียไปครับจอบไปที่โนเทลก่อนฮะโนเทลปั๊มสู้โนเทลหน้าชน Arena ตายไปครับผมแล้วยิงทะลุ Arena ไม่ได้ผมซูเมลกระสุนสุดท้ายก็ไม่สามารถลงเล่นแฟลงไปได้แล้ว Stone Gate เปิดมารอบทิศเลยฮะ Waveform ขึ้นมาต่ออีก19วิครับ Aegis จะหมดครับผมกัดฟันยิงเลยแล้วกัน MJC ครับผม MJC ครับผมทำการ Shadow Amulet ครับผมโผล่มาฮิวครับ Anchor Smash ครับผมแล้วราเวทเยี่ยมแล้วกันด้วยความกำหมัดกัดฟันครับผมใส่หนักไปที่ MJC อีกครั้งเรียบร้อยไปฮะทางด้าน MNC ว่าไงครับไนท์ซอเกอร์วาบิโลใส่เท้าสัน ซูเมลบอกว่าขอเวลา Aegis หมดก่อนผมจะรี mana กับรีเลือดเต็มมาเต็มเปี่ยมมันเปี่ยมไฟก็รีบูแล้วสเปียวมาติดชนะซักซ่าผมจังหวะนี้ตีกองวิ่งไล่ไปผมเดินติดกันครับมูสแล้วก็ลีโอไซ เยียคลิปของผมจะเอาบาแรกตรงนี้ให้ได้ผมยังไงคนมันต้องเอาฮะ ลงมาครับ MJ
Do Radiant want their middle tower to fall?
ออสบอร์ดคัมครับ ผม ม้วนมาตีครับเฟเชอร์ลงย้ำต่ออัดแนวหน้าไปฮะ แล้วก็กระโดดออกทั้งคู่เลยครับผม เฟเชอร์ลงอีก
Radiant's middle tower is under attack.
ทีมอฟฟี่ครับอากาดิมมาด้วยฮะ นักบาสผมแต่โนเทลติดอยู่ในกลางดงครับอยู่ในสโตนเกตนั่นเอง ม้วนมาหลบๆคลิปปิ้งเฟียไปสไลด์ช่วยผมซักซ่าหลุดออกจากคลิปปิ้งเฟีย
Dire's bottom tower.
โดดมาแนวหลังครับผม แล้วยังไงต่อซุปเปลครับผมยิงช็อตกันใส่เข้าไปสอยถึงด้านผมแฟลงลวกฮะแล้วนักบาสโดดมาผมเซฟครับม้วนกันม้วนหน้าฟิชเชอร์ดับเบิลฟิชเชอร์ไปอีกทีครับสเปียวมาจะลงต่อใส่ด้านเซฟม้วนใส่ด้านเมดูเมดูโดนไขหนักจากด้านซูเมลซูเมลเวฟฟอร์มมาต่อแล้วก็ทำการสลับม้วนกลับมาย้ำอีกหนึ่งทีครับผมแล้วการลงไปปาดสองครับจังหวะนี้ด้านหลังครับผมสแกตเตอร์เปิดไปไทม์แลบย้อนไปต่อครับมูช ยังไงครับเซนที่ดักไล่ไปเวฟฟอร์มมาแล้วก็การย้ำต่อซูเมลอัดโบกเข้าไปเต็มขอบแมปมูชตายมอนสเตอร์คิวนะซูเมล
Dire's middle tower won't last long.
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ดาร์กเซชั่นตัดแนวหลังครับผมก็โดดไปยิงช็อตกัน หรือไม่ครับผมเวฟฟอร์มตัดเข้าไปใส่เรื่องของฝั่งอันไดกันไดยิงตายผม MJC โดดมาไล่ขั้นผมฮะโซเมลเอ็กโคสแลมครับผมเซฟแล้วก็ยิงช็อตกันอัดยับต่อตายคู่กับผมมูลแล้วก็แฟงและนี่ก็ม้วนมาตัดทางด้านเมดูซ่าก๊าซลงไปตัดแนวหลังลีโอสไตล์ตายหมดแล้วก็หยอดมาทำให้กิเซตมาอีกทีผมดังลงไปเต็มหน้าผม MNC ครับเรียบร้อยครับ เมดู
Dire might not have a middle barracks for long.
กด ไลท์ซูเมล เอาฮะ กีดึงกลับย้ำต่อตีหน้าโดของฝั่งโทรนไหมฮะ เวฟฟอร์มอัดแนวหลังแบบมูสไตล์แล้วผมจีจีคอครับเป็นถึงด้านโอจีชนะไป2-0นะ โอ้